มนต์เสน่ห์แห่งอาระเบีย งานดีๆที่ซีคอนสแควร์ รวบรวมอาหารสินค้าฮาลาลมากมาย วันนี้ถึง ยี่สิบสาม กค ขอย้ำสายช็อปไม่ควรพลาด วันนี้ถึง ยี่สิบสาม กค เท่านั้น อย่าลืมแวะไปช็อปกันนะคะ ซาร่าพาช็อป พาเพื่อนเดินชิวๆที่ซีคอนสแควร์ เดินซีคอนที่เดียวไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยวไปไหน เดินไปเดินมาสะดุดหม้อแดงกระทะแดง ต้องรีบแวะค่ะ แวะเพื่อที่จะตามหาเจ้าของแบรนด์
ก็ปิดไฟเตาแล้วมันก็ความร้อนก็ทำให้ไข่สุกหน่อยนึง
นะคะเสียง
ประหยัดแก๊ส
ประหยัดแก๊ส
ใช่
เสียงจริงนะคะเสียงจริงจาก
คือซาร่าตอนธุรบาทอะตู้ฟรีซอะแน่นไปหมดเลย แล้วก็ดูเสือร้องไห้ ตุนค่ะ ตุนไม่ไม่กี่หม้ออ่ะแล้วมีขาวัว มีหางวัว มีหนังวัว มะม่วงหาวมะนาวโหเขาใช้สีม่วง คือแฟนเพจก็ชมว่าหม้อสีถูกใจมากชอบมาก แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ คือนับทั้งหมดทุกชิ้นอ่ะทั้งที่มีของแถม
มีทั้ง item ทุก item นะคะของวันนี้คือ
กระทะกระทะสี่หลุมที่ทอดไข่ดาวหลานๆก็ชอบมากค่ะ คือเป็นคนชอบชอบทานไข่ดาวที่ไม่สุกชอบทานขนมปิ้งหลานชอบมาก
ผู้ใช้จริงนะคะขอบคุณมากคุณซาร่านะคะมามาทำเซอร์ไพรส์จริงๆเลยมาถึง
พอดีว่าซูมซูมซูมวิดีโอเจอ เจอวิดีเออเจอป้ายโปรโมทที่ข้าวหมกเนี่ยเฮ้ยคุณแล้วพอมองเข้ามาเฮ้ยหม้อสีแดงก็เดินหาก็เดินหาว่าต้องมีตั้งร้านหรือว่า ต้องมีอ่ะต้องมีก็เดินมาหาเลย
ขอบคุณมากจริงๆนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณซาร่าที่มาหาถึงที่นี่สร้างความเซอร์ไพรส์จริงๆนะคะสวัสดีค่ะ
ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับเจ้าของแบรนด์โอลีตัวจริงเสียงจริง จากนั้นซาร่าก็พาเพื่อนๆเดินเล่นต่อค่ะ ไปสะดุดอยู่ร้านหนึ่ง ก็คือร้านมัตตบะรูปโฉมใหม่ สนใจค่ะ สนใจที่อยากจะทำสูตรมัตตบะ ให้กับแฟนเพจของซาร่าได้ทำทานในบ้าน และสามารถสร้างอาชีพได้ รอติดตามคลิปของซาร่า หากว่าใครมีเตาวาฟเฟิลนะคะ สามารถที่จะกดติดตามซาร่าไว้ได้เลย เป็นการอบมัตตบะโดยที่ไม่ใช้น้ำมัน ดีต่อสุขภาพค่ะ ปิ๊งปิ๊งไอเดีย เขามีหลายไส้มากเลยค่ะ มีไส้เนื้อ ไส้ไก่ ไส้หวาน รวมไปถึงไส้มัสมั่นไก่ มัสมั่นเนื้อนะคะ ซื้อมาชิมแล้วค่ะ รสชาติไส้ของเขาเข้มข้นมากๆเลย ลองไปช็อปกันนะคะ ดีไซน์ของเขาแบบเก๋ไก๋มากๆเลยขอชมค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้เพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมไปไหน ลองมาแวะเที่ยวที่งานนี้กันดูนะคะ ซาร่าขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไปแวะหาที่ชิมมัตตบะ